กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะผมวันนี้เรามาอยู่กันในคู่เอกนำรายการนะครับของศึกเพชรยินดีโอ้ย โอ้โห แม่เพิ่งเปิดมายกสามโดนต่อยหน้าลอยเลยครับก้องบูรพา โอ้ปิดเกมเลยหรือเปล่าครับมังกรเพชร โอ้ดูครับ ไม่รู้ฟื้นหรือยังครับก้องบูรพา โอ้มังกรเพชรศอกไป โอ้ยเป็นเรื่องแล้วครับยังมึนๆดูงงๆอยู่เลยครับ ก้องบูรพา ไปครับโอ้แลกหมัดกันแล้ว มีงัดศอกไปครับ แม่ประมาทไม่ได้นะมังกรเพชร โอ้โห หล่นอีกแล้วครับก้องบูรพาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ แหมหนึ่งยกสองนับเลยครับคู่นี้ โอ้โห สุดจริงครับ โอ้ดูครับ
ผลการแข่งขัน
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับมังกรเพชรครับ
มังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์คลับ
อ่าสรุปเลยครับเป็นมังกรเพชรครับเอาชนะน็อก
นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ไปในยกที่
ก้องบูรพาไปได้ครับในยกที่สามเพียงเท่านั้นครับ โอ้โหโหดจริงๆครับตัวนี้ยัง ไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับ
The winner of
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มังกรเพชร ทรายมูลสนุกเกอร์คลับ เบียร์บายน็อกเอาท์อินราว
โอ้ดูยังลุกไม่ขึ้นเลยอะ